เอาละครับ ก็ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในส่วนของหลักสูตรออนไลน์เรื่อง Effective Problem Solving นั่นก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 5 ซึ่งเป็นตอนที่สำคัญมากๆนะครับสำคัญโคตรๆเพราะว่าถ้าพลาดในขั้นตอนนี้ ขั้นตอนอื่นๆที่จะตามมาถือว่าเป็นศูนย์ถือว่าศูนย์เปล่า ถือว่าเสียเงินทิ้ง เสียทรัพยากรทิ้งเลยนะครับ นั่นก็คือขั้นตอนของการทำ root cause analysis นะครับ ก็คือเรื่องของการ วิเคราะห์หาสาเหตุ นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของหลักสูตรบันได 9 ขั้นเพื่อการแก้ไขปัญหา มันจะเป็นขั้นตอนที่ 4 นะครับ step ที่ 4 คือการวิเคราะห์หาสาเหตุ นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าในการวิเคราะห์หาสาเหตุเนี่ย นะครับ มันจะมีทั้งสาเหตุที่เป็นไปได้ นะครับ มีความเป็นไปได้ นะครับ และสาเหตุที่แท้จริง โอเค นะครับ อะไรก็ตามที่มันมีความเป็นไปได้ อาจจะทำให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้น อันนี้คือสาเหตุที่เป็นไปได้ แต่ถ้าเอาสาเหตุเหล่านั้นไปยืนยันแล้ว ไปทดสอบแล้ว ไปทดลองแล้ว เห็นว่าเออว่ะ เป็นจริงตามนั้นจริงๆ อันนี้เราถึงจะเรียกว่าสาเหตุที่แท้จริง นะครับ ฉะนั้นในการวิเคราะห์หาสาเหตุเนี่ยหลักๆมันก็จะมี2 step ย่อย step แรกก็คือการระดมความคิดเห็นจากทีม เพื่อช่วยกันระบุก่อนว่าปัญหาเนี้ยน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้าง นะครับ แล้วค่อยคุยกันสรุปร่วมกันว่า อะไรบ้างที่น่าจะเป็นสาเหตุหลัก แล้วค่อยเอาสาเหตุหลักเหล่านั้นไปทดสอบอีกที ซึ่งขั้นตอนนี้สิ่งที่มีความจำเป็นมากๆก็คือห้ามมโน นะครับ มโน analyze ห้าม นะครับ ห้ามนั่งเทียน นะครับ ห้ามถอดจิต นะครับ ห้ามวิเคราะห์อยู่ที่ห้องประชุม นะครับ ปัญหาจริงเกิดที่ไหนเกิดตอนไหนต้องลุกไปที่นั่น ต้องไปดูภายใต้สถานการณ์นั้น ต้องไปดูของจริง ดูพื้นที่จริง ดูชิ้นงานจริง ดูคนทำจริงๆ ดูเครื่องระหว่างที่มันทำจริงๆนะครับ ปัญหาเกิดจากการ packing ก็ไปดูพนักงานแพ็ค ดูเครื่องแพ็ค นะครับ ดูวัตถุดิบที่ใช้ในการแพ็ค นะครับ ต้องลุกไปดูหน้างานนะครับ ถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเราเรียกหลักการนี้ว่าหลักการ 3G นะครับ 3G 3 จริง เพื่อทวนสอบหรือไปดูสถานการณ์จริงที่เป็น fact นะครับ เน้นคำว่า fact นะครับ ไม่ได้ใช้ feeling ในการวิเคราะห์นะครับ ไปดูพื้นที่จริง ดูของจริง ดูสถานการณ์จริง หน้างานจริงนะครับ เราจะได้มีความเข้าใจในปัญหา และสภาพแวดล้อมนั้นๆ มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ทีมจะต้องไปด้วยกันนะครับ ทีนี้ในการทำ root cause analysis นะครับ หรือเราเรียกกันว่า RCA ในการทำ RCA เนี่ย จริงๆแล้วเราก็สามารถแยกได้นะครับ พอจะแยกได้เหมือนกันนะครับว่า ถ้าปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้นทำงานมาร้อยวันพันปีไม่เคยเจอปัญหานี้เลย อยู่ๆมันเพิ่งโผล่นะครับ เนี่ยอยู่ๆมันเพิ่งโผล่นะครับ เป็นปัญหาใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ เราก็มาถามตัวเองต่อนะครับว่า แล้วปัญหาใหม่เนี้ยเรารู้สาเหตุไหม บางครั้งเป็นปัญหาใหม่ก็จริงนะครับ แต่เรารู้สาเหตุก็มี ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ระหว่างที่เราเดินตรวจกระบวนการ ระหว่างที่เราคุมงาน เราเห็นว่าพนักงานไปหยิบกล่องผิดไซส์ผิดสเปคมาใช้ในการแพ็คสมมุตินะครับ แปลว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสาเหตุคือพนักงานไปหยิบกล่องมาใช้ผิดสเปค อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรืออยู่ๆเราดันเจอว่าลูกค้าเคลมเพราะใช้กล่องผิดสเปค ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเอ้าแล้วก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกิดการใช้กล่องผิดสเปค ผิดไซส์ผิดขนาด คือเราไม่รู้เลยนะครับ ปัญหามันไปโผล่ตอนปลายทางแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นรู้สาเหตุก็คือสาเหตุมันคาตา เราเห็นอยู่แล้วว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น อย่างเงี้ยแปลว่ารู้สาเหตุแล้ว หรือยังไม่รู้สาเหตุเลยว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ขั้นตอนตามมาเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ารู้สาเหตุแล้วแนะนำว่า step ถัดไปให้ไปดูหน้างานจริงดูใช้หลักการ 3G ครับ แล้วตามด้วยการวิเคราะห์หาสาเหตุด้วย 5 Why โอเค รู้สาเหตุอยู่แล้ว สาเหตุคาตาอยู่แล้ว ให้ไปดู 3G แล้วค่อยตามด้วย 5 Why พร้อมๆกัน แต่ถ้ายังไม่รู้สาเหตุนะครับ ต้องใช้ RCA2 ครับ ต้องใช้ Root Cause Analysis Tool ในการช่วยวิเคราะห์นะครับ เช่น ผังก้างปลา นะครับ Total Diagram Mind Map Fault Tree Diagram อย่างเงี้ยนี่คือ Root Cause Analysis Tool ค่อยหยิบพวกนั้นมาใช้ แล้วค่อยตามด้วย 3G และ 5Y นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นปัญหาเก่าคำว่าปัญหาเก่าคืออะไรครับ ปัญหาเดิม ปัญหานี้เคยเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ ปัญหานี้เคยเกิดขึ้นอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น เราเคยเจอปัญหา complain จากลูกค้า ว่ามีเศษฝุ่นปนเปื้อนไปบนผิวของชิ้นงานสมมติมันเป็นชิ้นงานที่ต้องการความสะอาดสูงนะครับ มันมีเศษฝุ่นปนเปื้อนไปกับพื้นผิวของชิ้นงาน ซึ่งปัญหานี้เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราอาจจะตีความว่าเรารู้สาเหตุอยู่แล้วก็ได้ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยฝุ่นที่มันปนเปื้อนไปกับชิ้นงานเนี่ย มันปนเปื้อนไปในขั้นตอนไหน มันเกิดจากขั้นตอนไหน สมมติเรารู้อยู่แล้วว่าเท่าที่เรามีประสบการณ์และทำงานร่วมกันมาเนี่ย มันเกิดจากขั้นตอนในการ transportation ในกระบวนการกับขั้นตอนการจัดเก็บ ขั้นตอนการจัดส่งสมมุตินะครับ เราก็ไปดูหน้างานจริงอีกครั้งใช้ 3G บวก 5Y ได้ แต่ผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นปัญหาเก่าปัญหามันเคยเกิดขึ้นแล้ว เราเคยมีการ action ไปแล้ว เคยคุยกันแล้ว เคยแก้ไขแล้ว ลงทุนไปแล้วทำนู่นนี่นั่นไปแล้ว และเราค่อนข้าง make sure ว่าวิธีการเหล่านั้นมัน work มันได้เราทดลองแล้ว แต่อยู่ๆปัญหานั้นมันดันโผล่ขึ้นอีก อยู่ๆมันหลอนเราอีกครั้ง มันตีความได้อย่างหนึ่งครับว่า สาเหตุเดิมๆที่เราเคยเชื่อ อาจจะไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริงแล้ว นั่นก็ตีความได้ว่าความรู้ชุดเก่า อาจจะไม่ใช่ความรู้ที่ถูกต้องแล้ว ประสบการณ์เก่าๆอาจจะไม่ใช่ประสบการณ์ที่อัปเดตแล้ว ตีความได้ว่าเราไม่รู้สาเหตุครับ ยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง ฉะนั้นแนะนำให้ไปรวบรวมข้อมูลนะครับ เช่นใบ CAR เก่าๆ ใบ NCR เก่าๆ ใบ 8D เก่าๆ รายงานการแก้ไขปัญหา present ในการแก้ไขปัญหาเก่าๆ ว่าปัญหานี้เราเคยทำอะไรกับมันไปบ้างแล้ว มีอะไรบ้างที่เราเคยวิเคราะห์ไว้แต่ยังไม่เคยทำอะไรกับมัน เป็นไปได้ไหม ปัญหานี้อาจจะเกิดจากสาเหตุเหล่านั้นนะครับ ค่อยไปรวบรวมข้อมูลมาคุยกัน แล้วค่อยใช้ RCA2 แล้วค่อยตามด้วย 3G และ 5Y ใจเย็นๆ อันนี้ต้องให้เวลากับมันมากๆนะครับ อย่าด่วน อย่ารีบ อย่าสรุปนะครับ อันเนี้ยบางครั้งเองเนี่ยถ้ามีโอกาสนะครับผมก็อยากฝากไปถึง ลูกค้าของซัพพลายเออร์ด้วยนะครับว่า ความเป็นจริงในการทำงานเนี่ยบางทีเวลาปัญหาเกิดขึ้น การจะ verify root cause นะครับบางครั้งมันต้องใช้เวลาจริงๆครับมันต้องใช้เวลา มันต้องคุยกันมันต้องดูหน้างานมันต้องตั้งสมมติฐานมันต้องทดลอง แล้วถึงจะได้ข้อสรุป ว่าอะไรคือสาเหตุ นะครับแต่ลูกค้าบางรายก็อาจจะ มีข้อกำหนดเรื่องของ เวลามาบังคับซัพพลายเออร์ เช่นคุณต้องระบุ root cause ให้แล้วเสร็จภายใน3วันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ บางทีมันก็ทำให้ คุณภาพของการระบุสาเหตุอาจจะไม่ถูกต้องนัก นะครับยังไง ก็ฝากคุยกันนะครับฝากหารือกันในเรื่องนี้หน่อยนะครับว่ามันพอจะยืดหยุ่นกันได้ไหมนะครับพิจารณาตามความเล็กความใหญ่ ความรุนแรงของปัญหาได้ไหมนะครับลองดูนะครับ ทีนี้มาถึงส่วนของการใช้ Root Cause Analysis Tool นะครับ ก็แน่นอนเครื่องมือที่เราค่อนข้างคุ้นเคยก็อาจจะเป็นเรื่องของ ผังก้างปลานะครับ Ishikawa Diagram Cause and Effect Diagram นะครับก็หยิบ tool เหล่านั้นมาใช้ในการวิเคราะห์ นะครับถ้าจะใช้ผังก้างปลานะครับผมก็แนะนำอย่างหนึ่งว่า ถ้าเป็นอุตสาหกรรมการผลิต ก้างปลามันควรประกอบไปด้วย2ส่วน ส่วนที่1เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเน้นคำว่าสำคัญมากๆนั่นก็คือส่วนที่เราต้องตั้งคำถามว่า อะไรที่ทำให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้น ปัญหานี้เกิดขึ้นได้จากอะไรบ้างโอเคนี่คือปลาตัวที่1ส่วนปลาตัวที่2ก็คือ ทำไม นะครับ สินค้าชิ้นงานที่ไม่ได้ตามคุณภาพที่มีตำหนิ ที่มี NG ที่มีปัญหานี้ ทำไมมันถึงหลุดรอดไปยังกระบวนการถัดไปและหลุดไปถึงลูกค้า นะครับ วิเคราะห์2ส่วนนี้นะครับแล้วตอนมาตรการในการแก้ไข หรือการทวนสอบสาเหตุ ค่อยเอา2ส่วนนี้ไปทำอีกทีหนึ่งว่ามันเกิดจากอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ผมอาจจะแนะนำอย่างหนึ่งนะครับในยุคนี้สมัยนี้นะครับการใช้ก้างปลาก็อาจจะไม่จำเป็นต้อง ขึ้นต้นด้วย man machine method material measurement management อะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถเอาสาเหตุหลักๆเราเอาสาเหตุหลักที่เรา พิจารณาได้เนี่ยมากำหนดได้เลย ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นเรื่อง machine เราไม่ต้องเขียนกว้างๆว่า machine สมมติเรารู้ว่าปัญหานี้เกิดจาก การตั้งค่าความเร็วหรือ speed ของเครื่องจักร เราก็เขียนไปเลยครับว่า speed ในการทำงานของเครื่องจักรอย่างนี้เป็นต้น มันจะทำให้ก้างย่อยข้างในเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็ specific ได้ง่ายกว่าการเขียนกว้างๆแค่ machine อย่างนี้เป็นต้น นะครับ อ่ะโอเค เราใช้ผังก้างปลาก็ได้นะครับ หรือในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยเราค่อนข้างคุ้นเคยกับ tool ที่มีชื่อว่า Turtle Diagram ก็แผนภูมิตัวเต่าแผนภาพตัวเต่า จริงๆแล้วเราก็สามารถใช้เต่าในการวิเคราะห์ได้นะครับ ก็แค่แปลงมันนิดหน่อย นะครับ เอาปัญหามาอยู่ตรงกลางซะ ผมยกตัวอย่างเช่น ปัญหาก็คือเรื่องของความเรียบของชิ้นงาน over standard ค่า roughness over standard สมมุตินะ เราก็เอาค่า roughness เนี้ยมาเขียนตรงกลางเลยครับ เอาปัญหามาเขียนตรง center แล้วค่อยวิเคราะห์ออกไปครับว่า roughness over standard เนี่ย <coughs> น่าจะเกิดจากอะไรได้บ้าง เกิดจากคนได้ไหม เกิดจากการตรวจสอบของคนได้ไหม เกิดจากทักษะของคนได้ไหม เกิดจากการ set up ของคนได้ไหม นะครับ ฝั่ง what ก็อาจจะเกิดจากเครื่องจักรได้ไหม เกิดจากความร้อนที่เกิดขึ้นได้ไหม เกิดจากใบมีดได้ไหม นะครับ เกิดจากลักษณะของผิว ของ material ที่มันไม่ เหมือนกันได้ไหม อย่างนี้เป็นต้น เราก็สามารถ ใช้ Turtle Diagram ในการวิเคราะห์สาเหตุได้เหมือนกันนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้า ผมไปสอนลูกศิษย์นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้เขาใช้ mind map นะครับ ให้ใช้ mind map เพราะว่า ข้อดีของ mind map คือมันค่อนข้าง flow ครับ เวลาเราวิเคราะห์ มันค่อนข้างไหลลื่น มันไม่มีข้อกำหนด นะครับ มันไม่ตายตัว มันมีสีสัน มัน colorful มันสนุกด้วย นะครับ และมันไม่มีขีดจำกัดของกระบวนการคิด นะครับ เทคนิคการใช้ mind map ก็คือเอาปัญหามาเขียนตรงกลางครับ ยกตัวอย่างเช่น ปัญหาเมื่อกี้นะครับ ค่า roughness over standard อันนี้เราเรียกว่าตรงนี้ตรง center นี้ครับ ตรงปัญหานี้เราเรียกว่าลำต้น กิ่งที่หนึ่งก็คือสาเหตุหลัก roughness over standard น่าจะเกิดจากอะไรได้บ้างอ่ะเกิดจาก speed ตอนที่เราตั้งค่าได้ไหมนะครับ speed เร็วเกินไป ผิวชิ้นงานเนี่ย strength มันน้อย ผิวมันอ่อน นะครับ เกิดจากเรื่องของ ระบบระบายความร้อนได้ไหมเกิดจากน้ำยา coolant ได้ไหมเกิดจาก cooling ได้ไหม นะครับ เราก็มาวิเคราะห์แบบนี้แล้วค่อยไปติ๊กต่อถามต่อวิเคราะห์ต่อ ถ้าเกิดจาก speed มันเกิดจากอะไรของ speed ได้บ้าง speed เร็วไป speed ช้าไป นะครับหรือว่า speed ไม่ match กับลักษณะของ material spec นะครับเราก็วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ต่อนะครับอย่างน้อยมันต้องมีทั้ง ลำต้นกิ่งก้านใบพยายามไปให้ลึกให้ละเอียดที่สุดนะครับเดี๋ยวมีโอกาสคงมาคุยในส่วนนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญนะครับ เมื่อวิเคราะห์สาเหตุที่เป็นไปได้ทั้งหมดแล้วคืออันนี้ต้องทำโดยทีมนะครับ จากนั้นก็มาคุยกันหน่อยว่าจากประสบการณ์จากข้อมูลจากข้อเท็จจริงจากการไปดูหน้างานจริง เราคิดว่าจากที่วิเคราะห์กันมาเนี่ย สาเหตุหลักที่เป็นไปได้ของปัญหานี้น่าจะเกิดจากอะไรได้มากที่สุด นะครับฉะนั้นทีมก็มาคุยกันสรุปกันยกตัวอย่างเช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ สาเหตุที่เป็นไปได้น่าจะเกิดจากความคมของใบมีดได้ไหมเกิดจาก speed ที่เร็วเกินไปได้ไหม เกิดจากการระบายความร้อนด้วยน้ำยา cooling ได้ไหม ที่อาจจะฉีดไม่ตรงตำแหน่ง ที่น้ำยา coolant มันอาจจะหมดสภาพไปแล้ว นะครับมันเป็นไปได้ไหม ฉะนั้นเราก็เอาสาเหตุตรงนี้ นะครับไม่ใช่เอาสาเหตุเหล่านี้ไปแก้เลยนะครับใจเย็นๆนะ ฟังดีๆ เมื่อสรุปร่วมกันได้แล้วไม่ใช่เอาสาเหตุนี้ไปแก้เลย เพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่านี่คือสาเหตุที่เป็นไปได้ แต่ยังไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริง ฉะนั้น มันมี step ต่อมาด้วย นะครับมันต้องใช้อีกหนึ่ง step นะครับเพื่อ จะยืนยันว่าไอ้ที่เราเข้าใจว่าความคมของใบมีด speed ที่เร็วเกินไปการระบายความร้อนด้วย cooling น้ำยา coolant มันมีผลต่อค่าความเรียบของผิวชิ้นงาน สาเหตุนี้มันคือสาเหตุที่แท้จริงไหม มันจะต้องอาศัยขั้นตอนถัดไปด้วย นะครับ ส่วนขั้นตอนถัดไปมันจะเป็นเรื่องอะไรเป็นวิธีการไหน นะครับต้องใช้ tool ตัวไหนต่อมาใช้ในการยืนยันสาเหตุ นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อในครั้งหน้าในวิดีโอหน้านะครับ สำหรับในส่วนของวิดีโอนี้นะครับถ้าทุกคนที่ได้ยินได้ชมได้ฟัง นะครับคิดว่ามันพอจะมีประโยชน์กับที่ทำงานของเรา กับลูกน้องของเรากับหัวหน้าของเรากับเพื่อนร่วมงานของเราในแผนกอื่นๆ ที่เขาต้องทำงานร่วมกันกับเรา นะครับเราอยากให้เขาเรียนรู้เหมือนเราอยากให้เขาเข้าใจเหมือนเรา นะครับก็ฝากแชร์ไปให้พวกเขาได้เรียนรู้ไปกับพวกเราด้วย หรือ ถ้าคิดว่า วิดีโอการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์แบบนี้ มันน่าจะใช้ได้ ในส่วนของงาน training งาน HR งาน OD ของบริษัท ก็ฝากแชร์ไปให้ HR ด้วยนะครับ จริงๆแล้ว HR สามารถ ใช้เนื้อหาออนไลน์แบบนี้ ในการทำเป็นแผนฝึกอบรมพัฒนาพนักงานข้างในก็ได้นะครับ ไม่ผิดข้อกำหนดใดๆแต่อย่างใดนะครับ และถ้าอยากให้อาจารย์ช่วยออกแบบ ในส่วนของเวิร์กช็อปส่งไปให้ หรือแบบทดสอบส่งไปให้ นะครับ อยากให้ทุกคนในบริษัทได้เรียนรู้และทำเวิร์กช็อปไปพร้อมๆกัน เหมือนตอนที่ผมไปสอนแบบ in-house training อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็ พูดคุยก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ ยังไงก็รบกวนฝาก feedback แล้วก็ฝากแชร์วิดีโอนี้หน่อยนะครับ ถือเป็นกำลังใจให้กับ คนทำงานนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อในวิดีโอถัดไป ก็เป็นเรื่องการยืนยันสาเหตุ root cause verification การ verify root cause ว่าต้องทำยังไง นะครับสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ